อยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์กีฬาชื่อดัง คลิก add ไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ปะทะกับเบิร์นลีย์ สเปอร์ของโชเซ่มูรินโญ่เกมนี้ไร้ปัญหาในการจัดทัพแนวรุกชุดใหญ่ส่งแกเรธเบลออกสตาร์ทเป็นตัวจริงร่วมกับลูคัสมูราและซงเฮอร์มินโดยมีแฮร์รี่เคนยืนเป็นหัวหอกตัวเป้า เปิดฉากครึ่งแรกสองนาทีสเปอร์ได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็ว หนึ่งศูนย์ จากจังหวะที่ซงเฮอร์มินจ่ายยัดเข้าเขตโทษให้กับแกเรธเบลหลุดกับดักล้ำหน้าเข้าไปชาร์จจ่อๆส่งบอลตุงตะข่าย จากนั้นเจ้าถิ่นได้ลุ้นต่อเนื่องแฮร์รี่เคนตั้งเป้ากดด้วยขวาบอลเฉี่ยวเสาแรกออกไปนิดเดียว เกมเปิดหน้าแลกกันอย่างสนุกสเปอร์ยังคงเดินหน้าล่าประตูที่สองแบบไม่หยุดและมาได้ประตูนำห่าง สองศูนย์ ในนาทีที่สิบห้าแกเรธเบลวางยาวจากแดนตัวเองให้กับแฮร์รี่เคนหลุดเข้าเขตโทษกดด้วยขวาเน้นๆที่เสาแรกนิกโป๊ปหมดสิทธิ์ป้องกัน นาทีที่สามสิบเอ็ดเซอร์คิโอเลกิรอนตัดบอลเข้าเขตโทษบอลเลยไปถึงลูคัสมูล่าจับหนึ่งจังหวะแล้วซัดด้วยซ้ายระยะเผาขนเข้าประตูไปเบอร์สลีย์นำห่าง สามศูนย์ ช่วงเวลาที่เหลือเบอร์สลีย์พยายามบุกเข้าใส่อย่างหนักหวังเอาประตูตีไข่แตกก่อนหมดครึ่งแรกแต่ยังเจาะแนวรับเจ้าถิ่นเข้าไปทำประตูแบบจะแจ้งไม่ได้ทำให้จบครึ่งแรกสเปอร์นำสบาย สามศูนย์ ครึ่งหลังสเปอร์เดินเครื่องบุกต่อเนื่องและมาได้ประตูนำ สี่ศูนย์ ในนาทีที่ห้าสิบหกจากจังหวะที่ซงเฮอร์มินวางบอลให้กับแกเรเบลหลุดเข้าเขตโทษและปั่นด้วยซ้ายส่งบอลเสียบเสาไกลอย่างสวยงามเป็นประตูที่สองของดาวยิงทีมชาติเวลในเกมนี้ จากนั้นนาทีที่หกสิบแปดเบอร์สลีย์ได้ลุ้นบ้างมาเทสวิด้าได้บอลในเขตโทษและกดด้วยขวาแต่อูโกโยริสปิดเสาแรกได้ดีพุ่งมารับสบาย นาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดแฮร์รี่เคนเกือบทำประตูที่สองได้ในเกมนัดนี้หลังได้ซัดจ่อๆในเขตโทษบอลติดซ้ายก้อยนิกโป๊ปต้องออกแรงพุ่งปัดออกหลังได้อย่างหวุดหวิด นาทีที่เจ็ดสิบสี่เป็นโอกาสลุ้นของไก่เดือยทองซงเฮอร์มินได้บอลในเขตโทษแล้วหาช่องปั่นด้วยขวาไปเสาไกล แต่นิกโป๊ปโชว์ซูเปอร์เซฟพุ่งปลัดปลายมือออกหลังได้ ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มจบเกมสเปอร์ถล่มเบอร์สลีย์ สี่ศูนย์ รั้งอันดับแปดของตารางส่วนเบอร์สลีย์รั้งอันดับสิบห้าเหมือนเดิม